อันว่าสิไปเที่ยวเกือบกับจักมันอยู่ใสดอก พอดีบักบังมันนอนหลับ <laughs> ฉันห้องตืด เอาโอ้ย
เจ้าสิไปใส่ไอ้หอย
เอ้ยว่าสิไปหาเขาอีเอ็น
จังซี่แล้วเจ้ามือไหนวันหยุดก็ไปเที่ยวไปเที่ยวมันก็บ่ยังเงินยังค้ำแล้ว
สูก็ให้กูไปแน่เนาะ โดนโดนไปเที่ย เมื่อวานนี่
เฮ้ยข่อยเห็นไปซุมื้อซุมื้อ
กระชุ่มมืออยู่หันโดนโดนมันไปเที่ยงสามสี่ชั่วโมงกูยังไปเที่ยหนึ่ง
ยามกลางคืนก็เที่ยวยามกลางเว้นก็เที่ยวมันจะมีเงินมีค้ำมาแต่ไส
บาง มึงก็เข้าใจเอื้อยแน่เอื้อยบ่มีลูกบ่มีผัว โตผู้เดียวอยู่กับน้องกับน้องกูก็เหงาเนาะสัว
บ่มีลูกมีผัวกับอีพ่อกับอีแม่อยู่เฮือนนั่นเด้ เพิ่นนั่งถ่าเอาเงินน้ำข่อยไปเกี่ยวเขาอยู่นี่
พ่อกับแม่ เอามึงก็หาทรงพ่อทรงแม่เฮาถ่แม่
ข่อยก็หาผู้เดียวเนาะเจ้าก็มีแต่เที่ยวกับเที่ยว
สู้กับมีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่สายกินอยู่ทั้งบ้านกูก็กระเทยกูสิไปขึ้นอย่างหลายเท
มันแม่นอยู่ย่ามข่อยจำเป็นข่อยก็ได้ยืมเจ้ากันเจ้ามีเจ้าก็ประหยัดใส่ได้มาเบิ่งก็แต่งตัวเนี่ยโอ้ยข่อยอยากให้ไทบ้านข่อยมาเห็นเนี่ยเนาะ
มาเห็นกะสิว่าอีหยังกูเนาะสูกูก็สวยออก
เฮ้ย
เอาจังสี่ซา
เอาจังไหน
มัง
อีหยัง
นั่งลงได้บ่เอี้ยสิบอกค่อยๆเอี้ยยืมเงินจักพันแน่
เนี่ย เงินจะใส่ของว่ามีแล้วขอสิว่าสิฝากมาให้แม่อยู่มื้ออื่นมื้อเฮ้อเขาก็สิพาเมื่อบ้านน่ะข่อยก็สิถ้าออกค่ารถซอยเขาตัว
อุ้ยสูฝากก็ยังฝากเนี่ยเถอะ
เอาเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาแล้วเพิ่นว่าเกี่ยวเขาว่าท่านให้เงินเขาอยู่
อยู่บ้านน่ะ ว่าจังไง ใครเงินใครรถเกี่ยวเขา
เออข่อยก็สิเก็บไว้ถ่ายอีแม่ค่าเกี่ยวเขาตัวเจ้าเอาไปเที่ยวซื่อๆเจ้าอดเอาบ่ได้ว่ามื้อเดียวนึงบ่ไปมันสิตายอยู่บ่จังนี่
อุ้ย มันกับบ่ตายหรอกก็นอนบ่หลับนี่แหละฮีฮีฮีหอนอยู่หันล่ะมันอยากไปก็ยังว่ามันอยากไปมันเหงามันห่วงงู
ข่อยบ่มีดอกยายหอยคันเจ้าอยากไปเจ้าก็ไปโลดไปหาเอาทั้งหน้าก็บ่มี
โอ้ย คือต่อหอตามยังกับบ่ได้
ข่อยสิเก็บ
บาดมั่งบาดมุ่นกูก็โอนอีสูบ่ได้ตัว ทั้งที่แล้วกันโอนหน้าให้แล้วแม่วะ
เอ้ย
หอยเอ้ย ให้หน้าสาโทมึงก็บ่เอาน้ำมูล่ะ ให้บักมังซะมันมีลูกมีเต้ามันมีลูกมีเมียมึงบ่มีลูกมีผัวหากินไปคันกูโอนหน้าให้แล้วมึงสิว่าอย่างสี่กับกูสิบอก
เออโอนให้ข่อยก็มีบุญมีคุณต่อเจ้าอยู่ย่ำเจ้าตายข่อยก็ขายเฮ็ดบุญหาเจ้าคือเก่าตัวหน้าเจ้า
ย่ามตายพุ่นบ่มึงยังสิให้กูกินกูใส่
เออ
ใช้ใช้ปากกูทำบ่
ข่อยก็ให้เจ้าอยู่เนาะมันข่อยว่าให้ข่อยเทียจงไปไถแม่ค่าเกี่ยวเขามันจำเป็น
จัง กูไปเที่ยวกูก็จำเป็นคือกันบ่มีเงินกูไปขอกินอะไรอยู่ซะบ่
โอ้ยมันสิจำเป็นใส่นอนไปเที่ยวซื่อๆบ่มีก็บ่ไปคือข่อยข่อยนอนอยู่ ในห้อง
แม่นแล้วมึงปึกขึ้นสไตล์มีแต่นอนอยู่ห้องนอนอยู่ห้องมันจะได้ประโยชน์อีหยังพวกกูไปอยู่หาอยู่
ไปเที่ยวเจ้าได้ประโยชน์หยังเจ้าไปเที่ยว
ในมวนจ้า
จังสั้นแล้วมวนอยู่อีพ่อกับอีแม่อยู่ทางบ้านเฮ็ดจังได ทั้งเลี้ยงหลานทั้งค่าเกี่ยวเขา
หลานกับลูกมึงตัวไปอย่างยังกูกระรอกกระเดียเท
โอ้ย ก็ลูกข่อยนั่นน่ะก็หลานเจ้าเจ้าบ่คิดเรียกตนหลานเจ้าติ
ลั่ง เว้าแต่เลี้ยงที่บ้านที่เมือง
ก็เว้านั่นล่ะข่อยอยากให้เพิ่นมาเห็นโอ้ยเบิ่งแต่งตัวเนี่ยเฒ่าบ่อยู่สมเฒ่าข่อยว่า
กระสร้างกู โอ้ยจุมหานี่แม่
เจ้าว่าไผซุมา
ก็อีมอนอีปางปุ่นนั่งอยู่สวนยอมหมุดลาบซาบอยู่ปุ่น
จังซั่นแล้ว
คันบ่ให้ก็บ่เอาดอกเงินค่าห้องกูเนี่ยเราจะไปกินไปเล่นแม่นหมด
เอ้าเขาฝากไว้แต่เสียค่าห้องนั่นน่ะ เสียของเขาไปเสียที่ได้เงินมาใส่มาเสียค่าห้อง
ก็แล้วแต่เธอแล้วมึงหันบ่บ่อยากให้เงินเยื่อยเนาะ
เอ้ยจังเสียกันเว้าหยังเจ้าว่าฟังความน้องความลงไปไปรถ กันว่าฟังความกับไป
โอ้ยอย่ามาไล่เลยเถอะไปกันสิไปนี่ล่ะ
เสียเวลานอนเว้นเมื่อคืนนี่ก็ทำงานหอดตีหนึ่งตีสอง
อุ้ย จ้างไป เกือบจนยองอยู่ทางไหนล่ะ
ตื่นมาก็ยากน้ำตะผู้เดียว
นอนอยู่ห้องไม่ต้องปิดประตูจากนอนกระสิมข้านเอิ้นข้านปลุก ห้ามปิดประตูเด็ดขาด
เออ เออไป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 เออ
ตั้ง ขอเงินดับพันขึ้นสิล่มสิตายจมนั่นจมแล้ว
จักย่ามไหนสิเป็นคนน้ำเพิ่นจักเถื่อทำงานก็ได้เงินอยู่แต่ว่าบ่เก็บไว้ ย่ามอยากใส่ก็มาขอน้ำนองน้ำนงเอ้ยน้องนงก็ส่งอีพ่ออีแม่ทางบ้าน ก็สิบ่พ่อใส่ยังมา มีเอื้อยก็เอื้อยซ้ำนี่ หาเงินบ่แม่นหาบ่ได้หาได้อยู่แต่ว่าบ่จักเก็บ เฮ้ย อีพ่ออีแม่สิได้ใส่ใส่กันสิบ่มีน้องจังสิ ซ่าใส่น้ำใหญ่หอยบ่บ่มีพ่อบาท มื้ออนมื้อเฮือสิได้ใส่คารถเมื่อน้ำเขาวู เขาสิพาเมื่อบ้านก็ได้ เซ็ง นอน เศร้าเว้าน้ำ เว้าเราก็ว่าเป็นคนเป็นตาหมา
อ่านคาราโอเกะ นี่แหละคาราโอเกะบ้านหน้าสไตล์บ้านทุ่งในเมืองกรุงอันยิ่งใหญ่กว้างใหญ่นี่นะ
เมียน หาใส่บ่ได้แล้วต้องมองนี้มองเดียว
ที่นี่ที่เดียวเลย เออ
บ่อยากเบาหลายจะเป็นมวนจะเป็นนี้
เออ เนี่ยอยู่เนี่ยกิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
เบิ่งเมนูเบิ่งเมนู
ชาวอ่าขายแรงงานสมุทรสคนเนาะค่ะเนาะโดยเฉพาะมื้อนี้เป็นวันหยุดของผู้ใด ขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ที่มาอุดหนุนเกื้อกูลกันเช่นเคย
สาวโรงงานสาวโรงงานสาวโรง
สาวโรงงานไหนคะ
สาวโรงงานเย็บผ้าเจลอย
สาวโรงงานเย็บผ้านึกว่าสาวโรงงานแว่นตาครอบฉันเลย
สาวโรงงานเย็บผ้าจ้า
ตู้ข่อยแผนกตัดเย็บ
เอาขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง ผู้เงินเดือนออกสุปุสุคนเข้าสู่ร้าน
บ่ท่านออกบ่ท่านออก
บ้านไม้ชาย ฮะ
บ่ท่านออก
มาท่านออกอ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้เงินเดือนกำลังใกล้สิออก
เออเออเออ
เออมีผู้ออกแล้วบ่ออกแล้ว
ออกก็พร้อมกันนะกันเนาะ
อืม
เข้าสู่ร้านอาหารสไตล์อีสานบ้านเฮาร้านอาหารกลางกรุงจะเจ๊งแหล่บ่เจ๊งแหล่
พ่อปาก
อืมคือว่าสิจริงแหล่บ่จริง
กูมาถือบ่
เปิด
แหล่
นอบัดนี้
บริการพ่อพี่น้องทุกค่ำคืนโดยเฉพาะค่ำคืนนี้มีนักร้องหนุ่ม
ว้า
มาหมอบข้อมูลความซื่นให้พ่อพี่น้องอ่ะก่อนสิพอกับกันอันลองลองลำทำเพลงจากเฮ้าชาวคณะบ้านไม้ไส้ทุง
เลือด มาก มาเสิร์ฟอาหารเถอะ
ขออันเชิญไม่ไปโต๊ะ วี ไอ พี สักก่อนเนาะ
เออเอามา
เอาไหมมาสิลองเสิร์ฟเสิร์ฟ
อันเชิญไม่ไปโต๊ะสี่ค่ะเชิญแขกโต๊ะสี่หน่อยลูก
มาเยี่ยมเด็กกะรอเยี่ยมนั้น
ไม่ครับแม่
จ้า
จ้า
โอ้ยโอ้ยเอาดม
เอาคือนั่นมาเสิร์ฟอาหารแต่จัว
เลือด เอาเขากะลองเพลงถ่ายกันเลยตอนนั้น
เนาะอือ
มึงเบิ่งดินี่
เบิ่งหยังอีก
เอากับ Facebook ไอ จี
เออเออ
มึงเห็นบ่นี่ใหญ่มากเล่าคือหยังนี่
เดี๋ยวกูเบิ่งแล้วกินก่อนอาหาร มากผาอีก
เอา กะไอ้ตู้หันเด
ตู้ใจ
เอากะไอ้ตู้แถวสนามหลวง
กูขึ้นคุณวะ
ไอ้ตู้นี่แหม่ไอ้ตู้นี่
หัวกูกระซื้อตู้ได้มอน
เอา ไอ้ตู้คุ้มสนามหลวงแหมมึงอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาผู้บ่าวมึงนั่น
ทั้งขวาทั้งใจแล้วอยู่สองหม่อง
เออผู้บ่าวตู้กูอยู่ฝั่งซ้ายและขวาเออ
บ่ ใส่มีรูปบ่มาเบิ่งดูมันคือคุณคุณแท้
เรียกกูสิเปิดไอจีให้เบิ้งนี่กูมากเล่าคือหยังนี่ไอ้ตู้นี่
แต่มาคุงบ่นี่เป็นตาแซ่บอยู่เด้
เบิ้งกันนะเว้ยเป็นตาดม ชื่นใจดมอีกก่อน เฮ้ยนี่แหละแล้วรอกักคือหยังนี่ตัวใจฮอดสุดสีกากี
อีหามึง
คือหยัง
ผัวกูได้นี่
เอาก็จิผัวมึง
นี่ผู้บ่าวกูนี่ไปพ่อกันอยู่นั่นแหละรอดสนามหลวงอ่ะนะ
เอากูกลับไปพ่อแล้วยุดสนามหลวงนี่แหละไอ้ตู้นี่
มึงเห็นอย่างเล่าบางอย่างมึงเห็นอย่าง
กูหอมแก้มเล่า
มึงหอมเก็บมันบ่
หอมผ่านโทรศัพท์โกโก้นี่
ผู้ใดพามึงหอม
เอาหอมมาได้สันบอกกูมากเล่า
เขาเลี้ยเอา
ว้า อีปอบมึง
เข้มแต่ว่า ฮะ
หาเหตุประเด็นที่พระเด่น
ไอ้ตู้นี่ผัวกูผัวกู
ผัวกู
ผัวกูจังไหน
มึงได้แต่ตอนไหน
ไอ้ตู้นี่ผัวกูผัวกู
เอาผัวกู มึงได้เล่าแต่ตอนไหนโดนี่
ได้แล้ววังเดือนสาม
กูได้เล่าเดือนหนึ่งกูก็ต้องมาก่อนมึงเพราะฉะนั้นกูเป็นเมียใหญ่กูเป็นเมียใหญ่
กูกับเมียหน่อยวะ
เอากูกับเมียใหญ่
เมียหน่อย
กูกับเมียใหญ่อีปอบมึง
โอ้
บ้าทุ
มอน
มึงไปนอนตายยังได้ลางขึ้นมาแม่
มึงคือเหรียญแห้งแต่มอน มีมึงขากูฟาดกันในดังตบด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วอยู่กินน้ำกันก็ได้ดอก
โอ้
หยอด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 
ยศยังอีก
ว่าแล้วเชียววันหยุดทุกครั้งต้องมีการทะเลาะวิวาท
บ่ได้
ขนาดยังไม่สั่งเหล้าสั่งเบียร์
บ่ได้ทะเลาะ
เงินเดือนยังไม่ออกกินสองซาวไปก่อน อันนี้คู่น้ำแข็ง
คู่น้ำแข็งมันคือคู่ปูนแท้
เฮ้ย เปกกันนะ
เอาตะกี้เหตุงานก่อสร้างใส่น้ำกันประหยัด
โอ้ยมันเป็นแต่อันเกาะหินปูนแขวดีแท้วะ
เอาพนักงานเปิดพัดลมซื้อนี่แน่เร็วๆน้ำแข็งสิได้ละลาย
อะ
เอาคือจะให้ละลายเลี้ยวเท
ไอ้
เอาจังสิ
หัวจะเอามาตั้ง
จังสิได้สั่งอีก
โอ้ยมันสิเบิดอยู่ดอก
มาหู เออเออ
อย่าไปหาขี้ที่ปะนั่น
สั่งอาหารอะไร
ตำบักฮวงตำซั่ว
กินแต่ตำหุงและตำซั่ว
เอาอันผัดเผ็ดผัดผงกะหรี่มาเนี่ย
ถ้าผงกะหรี่
ผงกะหรี่จ้า
ตอนนี้เห็นผัดบ่ได้
เป็นหยัง
เป็นยัง
กะหรี่หยุด
เอา
กะหรี่กลับบ้านบอก
เอาอัน
เออกะหรี่กับอันปีใหม่
มันบ่เป็นกะหรี่คนเด้อนี่
เอาจากแล้วผัดผงกะหรี่ก็มันเอากะหรี่เป็นผู้ผัดผง
เอาตำซีวิตแม่ค่ะในจ้า
เอาตำยังจำที่เมนไหมคะ
ตำมั่ว
ฉันไม่ใช่คนมั่วขนาดนั้น
ไม่เชื่อหรอกดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัว
ฉันต้องเป็นตำนี้
ตำยัง
ตำชั่ว
ตำเออซัวอยู่ดอกไป
ตัวอยู่ดอกมึงจะไป
อย่ามาเสิร์ฟ
เท่าเท่า
มึงจะไปหามักอายุคือนี่เด้อ
เท่ามอน เราเข้าปากเรามากจากร้องเพลงได้แบบนี้
อย่าฝ่าวก็สิร้องเพลงนั่นเฮาก็อยู่น้ำกันมาโดนเลยเด้นะ นะ
<laughs> อร่อยอร่อยดัง
อยู่น้ำกันแต่ สมัยเฮาป่าหีแลนน้ำเดินบ้านเฮาก็มาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองในหยัง
เออเออ นี่ เฮามันแขกมีพี่เขาเอาไม้มาถิ่มไว้นี่เฮาร้อง
กะหันเหลียวกูหักมึงคือหยังนี่ตัวนาง
ห้ากุฏิ
เอออยู่น้ำกัน
ร้องเพลงอันนี้แม่เขาร้องหลายๆเห็นไหม
เพลงหยัง
แม่ค้าวันนี้มีผักอะไรมาขายบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
หัวมึงกูขายแครอท
เอาแครอทตีโอ๊ะกูต้องมาอันขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยหันมะระหน่อย
ฮะ
หันมาละแล้วหน่อย
โอ้ยนี่ ผู้ใดสิขันไปมากมึงอยู่หัน
เห็นคุย
ก็แก้แค้นไว้เนาะ
มึงเห็นคุยแย่ดิ แนวกินได้ไปอีมังปันอันเอียนหอยปันได้สิมานี่อีเก้หอยนี่
จาก ตำชั่วตำหยังกันจะมันนั้นมา
เออกูยุใสนี่ จะไม่เรียกกูแห้ง
ฮัลโหลฮัลโหลขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอเสียงคนเมาหน่อย
เมาแมงมาตาใส
เอามาให้ได้
ฮะ
ฉันเป็นแม่ครัว
กินบ่
เอาสนุก
นี่ตำชั่ว
อะไรตำชั่วอะไร
ตำชั่ว ตำชั่ว
ตำชั่วอะไรมีถึงปลาแห้ง ฮะ
เอ๊ะ
อันนี้ตำชีวิตแม่ค้า
เออเออเออ
เออ
นี่ข้าวเหนียว
จ้าจ้า
แม่ค้า
อะไร
ตำชีวิตแม่ค้าเหม็นจังเลย
แม่ค้าก็ตำมั่วไง
โอ้ยมันเหม็นมากเลยเนี่ยอัปปลาร้าทำไมมีขนนี่ฮะ
อืม
ปลาร้าสูตรหนูท้องขาว
อุ้ย
เขาเอาปลาทำไม่ใช่เอาหนูทำ
เอามันสูตรพิเศษ
เอากูครึ่งห้องใช่ไหม
อันนี้
เออเอาว่างไว้ก่อน
คนเลยจะรู้หมดว่าปลาร้าหลานฉันทำจากหนูท้องขาว
ปลาร้าหนูท้องขาว
ไม่มีเพื่อนมาอีกเลยหรือไงโทรศัพท์เรียกกันหน่อย
นี่อยู่โทรหาเราก่อน
บ่บ่อย่าไปโทษอย่าไปโทษอย่าไปอย่าไปเอิ้นมาอีหอยนั่นน่ะ
ไม่ใช่สองคนแล้วต้อนรับตั้งคืน
เอาขนาดมันไหวตะโดนเหรอบ่เมนบอก
มาย่ามใดมันบกหูจักออกเงินอย่าไปเอิ้นมันอย่าโทษเอิ้นเอิ้นอย่าโทษเอิ้น
บ่ต้องเอื้อนบอกกระสร้างเมียมันถอดกระเทยเถ่าเนาะ
เออ เออ อย่ามาอย่าให้มันมามาย่ามใดบกออกเงิน ม่อน
เอา อัน ขอท่านไปทางอื่นเด้อ อีหาขอทาน
มึงตาไล่ติ
ตาไล่จังไหน
อีหอยนี่นั่น
ว้า โอ้ย
กระเทยเท่านี่แม่ บุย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 
อันเอีย
บ่ได้เอื้อนมันคือมา
อันรุ่นกูบ่ต้องให้รบกวนผู้อื่นปานนั้นกูเกรงใจกูบ่อยากให้สู้อื่น
เมื่อไหร่กินถูกติมึงคือมา
กูมาเอง
เอามันคือหูจักคว่ำเถอะอีนี่
ไว้ร้านขับประจำกูนะจัว
เอาใส่มาแล้วก็มานั่งพี่หอย
นักร้องรูปหล่อ
มาหอยแล้วก็มานั่งพี่เท่า
เอาคือบ่ได้เอิญ
ๆตำบักหุ่งเจ็บๆมาแต่เอิ้นดอกรุ่นนี้เร็ว
บ่ โอ้ยกูมาเมื่อยแต่เนาะ
เอาคาราโอเกะคือบ่มีนักร้องถู
อันเก๋มาเปิดคาราโอเกะแน่
อยากนักร้อง
<laughs> เรียกได้เรียกดี
เอาขึ้นไปไหมนั่น
อย่าจมนะอย่าจมนะ
อีทับทิมกรอบ สูตรกว่าเป็นบักเขียม่วง
อ่ะต่อไปนี้พ่อพี่น้องเสด็จพ่อกับนักร้องหนุ่มประจำทีมงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามันคือเย็นกินเองแท้
แม่หยัง
ออกมาไหนไม่เงินมีเอมึงมาหอดเย็นกินเลย
หมูเขามิแต่ผู้อื่นหยินให้มึงก็หยินกินเองสันบ่เอียนี่
มันก็นั่นได้กินเนาะ
โอ้
ว่าท่านอกท่านใจสิข้าตาเว้าอยู่หันบ่
กูก็บ่เย็นแล้ว
อยากกินลินเอาอยากเมาลินเองว่าจังสิบอก เอาคือกินหลายโบกไงที่นี่
เมียมึงสองแล้ว
โอ้ยสมัครเราความ
ตายบ่มึง
อะใหญ่
ตายบ่
อย่าเบาหลาย
อ่ะช่วงนี้พ่อพี่น้องจวดจัดกับนักร้องประจำทีมงานน้องฟ้าวาทศิลป์
เอาเงินมาออกค่าแล้วกิน
รับใส่แขกผู้มีเกียรติของเฮา
เอาเงินมาออกค่าแล้วกิน
ออกก็จะออกได้ถอยยันแต่บ่ได้หลายมัน
เออจังออกเด้อหมอ
สวัสดีแขกโต๊ะสี่ด้วยนะค
พกเงินมายากยากพุ่นละมื้อนี้
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ะ
คุณอ่ะคุณอ่ะ
มอบให้แขกโต๊ะสี่ด้วยครับเด้อเพลงนี้
จ้า
โต๊ะเจ๊สาวโรงงานขาประจำ
โอ้ยเมาละละ
อยากนอนเลย ถ้าหากเขาหลายก็บอกกับไอ้ตามตรง ชีวิตของไอ้ก็คงบ่เป็นอย่างไรแค่น้ำตาพังสิยอมทนเจ็บทนเหงาเพื่อเจ้าดอกนางสิยอมบ่น้ำตาพังแก่เจ้าสมหวังไอ้ก็ดีใจ
มันกับลูกตลอดแจ็คพ่อบ่เมา
แก้วที่มันร้าวถ้าสิเอามาต่อคืนกะซ้ำว่าไอ้นั้นฝืนฝืนเฮ็ดไปทั้งที่บ่ได้ ก็คือจังกับหักคนที่มันเบิดใจ
เอาอีกเอาอีกเอามาสอง
ถ้าถามว่ามันหักได้แต่บ่ได้ใจของเจ้าคืนมา
เอาคือว่าเอาสอง
จังจี จังจีจังจีจังจี
วาสนาผสมตัวเจ้าดอกเด้อนะอุ่น
จังได
วาสนาผสมตัวเจ้าดอกเด้อนะอุ่น
เฮ็ดหยังบ่ได้อีหอย
เขามีทุนมีรถมีบ้านไอ้บ่มีหยัง
กิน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 มาก
ทนเอิกห่างละปวนปันในอกน้ำตาตก
อ่ะให้อีนี่ละ
เจ้าของร้าน
หักเจ้าหลายกะซ้ำแค่ใด
แต่ของร้าน จะได้ออกเงินซ้ำกัน
คือจังไฟผูกแขนบ่จองดึงแขนนวลน้องเอาไว้กะบ่คื
ออกซอยกันออกซอยกัน
น
ติดตริติด
ขอบคุณครับ
อีหอยมันคือว่าอื่นเงินใช่ไหมบาทแบ่งหยังละสัว
ไอ้สิบ่ฝืนฝืนไปกะน้ำตาพัง
แบ่งเข้าไปแล้ว
แบ่งหยัง
บ่ต้องทบทวนความหลังหักมันจางก็คงต้องปล่อย
แบ่งพันเดียวมึงแบ่งพาสปอร์ตละ
บาท
ถาม
สู
หอยมันว่าอื่นเงินให้หอย
ว่าสังบ่บ่สังเจ้าเลยพอหน่อยตัวไอ้สิ
พันแก้วพันแก้ว
มาออกขายแล้วกินก้อนหอย
บ่สำออยไปเถิดเนื้อกลอย เจ้าจงไป
พันแก้วพันแก้ว
ด
เอาเงินพันเจียวไปให้เขาอีกหามึง
ี
เคยเขามาล้านอาหาร
ออกขายแล้วกินไอ้หอย
หอยคาแนวกินคาเราอีกจักขวดแน่
บาทเงินคือหลายจ้ะ
ปาดแบ่งเท่าอีกแล้ว
ขึ้นไปหาเขาสะนอง ขึ้นไปละหาเขาสะนองว่าอยากเป็นสองนร้องจากผู้อื่น
เรียกตีนเพิ่นไว้
ว่าอยากฝืนว่าดึงเจ้าไว้
โอ้ยโอ้ยตีนขึ้นไปยังเนาะ
เจ้าไว้โอ้ยเจ้าไว้เจ้าไว้ ตัวอายสิบ่ทำขอเก็บความหลังของเฮาสำนี
ว้า
คันคิดว่าเขา
ขี้เดียด
ดีกลับไปตี น้องเออ
ว้า
ขอบคุณหลายๆครับพี่
มาสวนเนี่ยเนาะ
โอ้โอ้โอ้
ไม่หยังบัดนี้ โอ
ก็ดี้
ยอีหา
ก็ดีโจ๊กเลิกแก
เมาคักแล้วขันเบาๆนี่เมาคักแล้ว
มาออกขายแล้วกินหอย
พี่ครับ
กูทั่วแมงเมื่อคืนหรือว่ามือนี่
เอาแก้วมาพอ
ยอด
เอาแก้วมา
แก้วครับพี่
โอ้ยโอ้ย
เอาแก้วเอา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  สิเมื่อไหร่บอนี่กูเบิ่งอยู่นี่
ขอบคุณนะครับ
ขอเช็คบินนะจ้า
พอได้แก้ไหมคะ
พันแปดลดให้พันหนึ่งเหลือแปดสิบบาทจ้า
โอนไปให้เพิ่นซะ
พวก
โอนให้เพิ่น
อันพันเท่าไหร่ก่อ
พันแปด
รถจักบาท
ลดให้พันหนึ่งเหลือแปดสิบจ้า
โอ้ยพอดีนั่นแหละ
แปดสิบกับผู้ละ
โอ้ยมอน
สามสิบห้าบาท
เออหอยหอย
หอยอันค่าเรา
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำก็ยังเว้ากัน
เออเออเออไปเข่าแล้วเล่นแล้วเจียว
เออ
โอนโอนโอนให้เพิ่นเลย
โอนจ้ะ
แสดงว่าผู้ผู้ไปเข้าห้องน้ำนี่ว่าได้จ่ายน้ำมูบ่
จ่ายจ่ายเดี๋ยวมันกลับมาจ่าย
โอ้เป็นหนี้กันไว้เนาะ
จ้าจ้าเดี๋ยวบ่ยากดอกเพราะว่า
พร้อมเพียงหยังจ้า
ฮะ
อยู่น้ำกัน
พร้อมเพียงหยัง
ของอันนั้นจ้า
ของหยัง
ของอัน บัวโป้งจ้า
บัวโพง
ไม่หยังบวบปรุง
ธนาคารบัวโป้งแหม่
มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
มันเป็นจังสิ สัญลักษณ์มัน
โอ้ยกรุงเทพ อีหามึงเถอะหน้าข้านบัวโป่งมันใส่หรอดิ
บอก
เอาเรียกหยัง ซีนี่บ่
สี่สองสี่
อ๋อนี่เด้ ซี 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 และ ซี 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 คาเฟ่บ้านนา
อ่า
เออ
พันแปดลดลบ หนึ่งพันเหลือแปดสิบอืมโอเคโอนแปด
ลบศูนย์ออกสองตัว
จะไปหารกันเอาเด้อสามคนเด้
สิบบาทเนาะ
จ้าจ้า
อ
เออ
จ้าพออยากดูน้ำกัน
โอเคแล้ว
ไปเอากันเนี่ยคือจะได้ที่คักแม่นั่น
เอา
หอยมึงเหี่ยวได้หรอบ่หอย ไปไปไป
อีหอยมาจ่ายค่าเหล่าเด้อ
เออถอยไปเก็บอยู่เฮียนจากอายจะมาท่วงใส่หน้าร้านเพิ่น
บอก ไปสนะไปก็ได้ใหญ่
เอากันเนี่ยอย่าลืมมาอุดหนุนกันอีกเด้อ
เออ เออบ่ไม่ยากเอานี่ถือเอา ไป
เออเออ
บ้านเบิดน่ะนะ
ไปหอย
เมื่อเฮียนมึงอะไรวะนี่
โอ้ย งวดเล็กกะยากแต่กูเนอะเบิ้ง
มึงเป็นไผนี่
อืม
มึงเป็นไผ
กูกับบ่ฮู้จักคือกันล่ะ
โอ้ยหามึงจะว่าหูแจ๊ว่าเจ้าของเป็นไผ
ตอนอีกลีกตกหลอกโอ้
บ่ได้เอื้อนกะมาถือกูกะงึดแล้วล่ะ
เอาเอี้ย คือหมานแท้
หมานบ่
หมานเจ้าบึก พูดเด็ดบักหลาย
ขาประจำว่าหันกูโลดในเขา
รถบอกบังหัน ไป มาได้หลายแท้ แต่จักบาทเอี้ย จักบาท
นับสิบรอบกับพันเอ็ดคือเก่า
<laughs> เจ้านับยังหลายแท้กัน
เอาสิเอาไปเงินมาลงทุนใส่ปีใหม่
เอาจังได นี่บ่
เอออีกจังน้อยกับปีใหม่ปีใหม่หรือสงกรานต์วะ
สงกรานต์
ปีใหม่ไทยเนาะ
โอ้ปีใหม่ก่อน
ไปเอาเก็บร้านเก็บสิ่งเก็บของเร็ว
ไปไป เป้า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  ปิดร้านปิดร้าน ไป
ไป
ก็สิกินคักกินเน่เมาโพดเมาโพเมาเลือนบ้านเลือนเมือง
วะ เออ คือยังเจ้าของเป็นสาวซ้ำน้อยนี่เว้ย
เฮ้ย วัดศูนย์แต่น้อเอามานั่ง
ไป โอ้ย
เฮ้ยอี กูอยากด่าดิ
นี่มาซุ้มข่อยเมาซุ้มข่อยกับเมาหลายเป็นเจ้า
เอานั่ง
โอ้ยตาย
หาเด็กค่อยสู
นาง
เอา
อืมอืม
ไงหัก หักมันโอ้โอ้ยเอาเนี่ยเอาหัก
เอ้ย เอาหักใส่ถุง
โอ้โอ้ยหักมันเถือก ว้า
เออ
กูตีถุงให้พ่อแห้งเลยจะมาหักเสียกูอยู่
รูปหลังมันเลย
เฮ้ย สวงไปบัดนี้ฮอดห้องแล้วเด้นี่
เดียด
มันห้องกูอยู่บ่
เออ
เนียน ห้องน้ำกันนี่แหละ
เฮ้ยจะเหม็นเมียจะเหม็นเนี่ย
ย่ามได้กะยากแต่น้ำเจ้า
เออ
งวดได้งวดได้คันว่าไปเที่ยวกะยากกะเมากันได้กะโหด
หน่อย
อ่ะมันบ่ท่านพ่อ
ก็มูอือ
ล่างฮอดหนาเอาล่างหนาให้กูเบิ่งดู
แล้วว่าเงินเจ้าของก็บ่จากมีสเต็กได้หลาย
โอ
เท่าที่ตาย้แล้วบ่ฮู้จักหยัง
อืม
โอ้ยอย่า
มีแต่ว่าเป็นเฒ่าเป็นแก่ซื่อๆให้เด็กน้อย
อย่า ด่ากูไรตัวจ้เอ้ยกูเมื่อยกูเมา
สร้างเด็กน้อยสอน
ค่าปิ้งไก่เดือนเมื่อกี้นี่สิบแปดบาทจ่ายข่อยละไปเอาเงินมาจ่าย
เออ
เลี้ยงมันแล้วก็แล้วไปเนี่ยไปหยังนี่มาถามกูเรา
มัน
ว่านั่น
ก็เรียก
พอแล้วนี่แล้ว
กะติ ค่าน้ำค่าไฟข่อยค่าแกงค่าหยังก็บ่ใจกินน้ำของน้ำก็บ่ออกจังเสียบางอย่างนี่กินเราก็บ่ออกบางอย่างนี่กินเราก็บ่ออก
เห็นบ่ เห็นบ่ ไปห้านคาราโอเกะบางยานี่มึงคือบ่ออกกับหมูคาแกงคา
เออ
หมากพ่อดินคาทั่วลิถงนั่นมึงคือ
เออ
เนี่ย
บ่ออก
กูได้เงินไปสองพันมันอยู่ใส่เมื่อขนาด
มึงเอาไปให้ผู้ใดเงินสองพัน
ไอ้ที่ว่าอ้วน
บักใดเอาว่าเงินกู
นั่น
กูว่าบักนักร้องคักคักกูเห็นมึงจกให้เขาอยู่
มันแมนอยู่มึงก็มาบอกกูสิจักอยู่
อันคอยไปเฮ็ดงานนี่กับอีมอนนี่ฝากเงินไว้สองพันไปจ่ายค่าห้องจ่ายไปจ่ายไปเขาคือ
กระบักนั้นลองเอาไปแล้วนี่
เอา
เอาเงินสองพันหาวัดยานี่ตีเงินค่าห้องตัวนั้น
ปาด
โอ้
ค่าห้องฝากไว้แล้วนี่นะเขาถีมาไล่ออกจากห้องเช่าแล้วข้างเขาเดือนที่สองเขาได้เดี๋ยวนี้
กูเมามันละสปอร์ตแท้กูก็ให้บ่อัน่แล้ววันโอ้ย
แม มึง
หามึงเลยเอาสิหาเงินใส่มาจ่ายเอาเงินมาจ่ายตู้ข่อยสิเมื่อบ้านได้ดอกดิเอาเงินมาจ่ายมืออื่นตู้ข่อยสิ
เยี่ยม เออ มืออื่นสิได้เมียบ้าน
กันสู เอาเงินค่ารถเมื่อบ้านถูมาจ่ายค่าห้องเราก็แล้วตัวเดียว
ปีใหม่
บ่แล้ว
นี้
มืออื่นทุกข่อยสิเมื่อไปหาพ่อหาแม่ตัว
มันยากดอกกูจะเอาน้ำบักมัง
มืออื่น เจ้านั่นก็สิปีใหม่
ไปเอามา
มัง มัง
ไผมาเอิ้นอีก
ยืมก็บ่เคยจ่าย ไปใช้น้ำมูก็บ่จ่าย
ไปเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้เอี้ย ยิ่งมามึงก็บ่มาเบิ่ง
เออ
กระเทยเถ่าขี้ทุก
อีหยังบาด
มาเบิ่งเอารุ่นนี่ใหญ่เจ้านี่นะ
มาเบิ่งเอาไปพ่อ
มืออื่นสิข่อยสิเมื่อ
เป็นหยังอีกบาด
ใหญ่มัง
นี่นะสิเมารถเมื่อน้ำบอสิเมื่อบอ
เมื่อมืออื่นหยังข่อยสิเมื่อมาแรงนี่ข่อยเมารถไว้
ซุ่มข่อยสิเมื่อมืออื่นนี่
มันเราเป็นหยังก่อน
แล้วเอาเงินค่าห้องนี่ไป
กะเงิน ไปแจกนักร้องพอใช่สองพันหานั่นน่ะเงินค่าห้องนั่นน่ะ
เงินค่าห้องก็บ่เสีย
อันมุเจ้าฝากไว้น้ำเล่า
เอ
ข่อยว่าแล้วเจ้าไปฝากไว้น้ำเล่า
อ ผิดหวังคัก
เอาจังสี่จะบักละเฮาเอี้ยน้องกันบ่ทิมกันดอกมันจังไดก็ได้หักกันแพงกันแม่เฮาสิน้อยใจเด้คันมึงบ่ซอยเอี้ยมันใจให้เด็กน้อยหมู่นี้ไว้ซะ
ไม่หยังบัดเนี่ย
โอ้ยสิมาจ่ายจาก
เงิน
เอาเงินน้ำนอง
นั้นข่อย เอ้ย
โอ้ยเท่านาสาโหด
เงินค่ารถเด้
มีแต่ข่อยที่ถามของน้ำเจ้าเจ้าว่าฝากเงินเมื่อให้อีแม่น้ำพอข่อยสิเมื่อเมื่อแรงนี่นี่รถเขาทาข่อยอยู่นี่
มืออื่นสิได้เมื่อ น้องเจ้าก็สิเมื่อ
มันหมดแล้วมึงเว้าบ่รู้จักความโอ้ยบักอันนี้ยัง้งี่เง่า
โอ ยจังสี่เหรอมุเจ้า
เว้าเป็นเว้าในโทรเว้ยเอามาให้กูโลดเนี่ยเอามาให้โลด
มุเจ้าก็คือว่าเบิ่งเล่าเนี่ยไปน้ำกัน
กะสิไปเบิ่งจังไหนมันกะเมาเบิดทุกคน
ก็ เออ
โอ้ย
ทุกข่อยลากไปเหี่ยวมันกะจกไปให้ผู้ชายนั่น
ค่ารถบ่พอได้ได้สองหม่องนึงได้แต่ข่อยก็ยี่มอนนี่เหลือเจ้านี่จ่ายค่าเหมา
เออ
มันบ่เหลือจีเดียวนี่อีแม่กู
รถนะหมู่
บ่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 
สิโทรไปบอกเล่าดอกเล่าว่ายากอีแม่น่ะแล้วเป็นห่วงลูกสาวไงเล่าคือหยังนี่มาโลดบักละ
โอ้ ยมาห่วงใส่เทิงเลี้ยงหลานเทิงเลี้ยง บ่บ่บ่
แม่แม่เจ้าสิ
รถทาข่อยข่อยสิไปเลยนี่
สิเมื่อแล้วบ่
สิเมื่อแล้วรถทาข่อยแล้ว
เออไปโชคดีเดินทางปลอดภัย
เออ ข่อยสิเมื่อแล้ว
อืม
จ้า
ไปสิเบิ่งเอาดอกกระเทยเท่าตัวนี้น่ะ
เบิ่งเอารถบอกเราไปทำงานมาให้มูเจ้ารถกัน
มึงบอก อีแม่เด้อ
เออ
เราเป็นหนี้เท่าไรกันเท่างานอยู่นี่
อีกจักห้าปีกูยังสิไปเยี่ยมเล่าดอก
ว้าย
เฮ้ย
บ่ฮอดห้าปีสิบปีมันก็บ่ได้ไปดอกคันสิเป็นจักสีนั่นน่ะ
ไปไปก่อนเด้อ เบิ่งเล่ารถ
จ้า
จ้าจ้า
มูเจ้า
โชค
จ้า
เออ
ดีไอ้
เมื่อก่อนดอก
เนาะเป็นแม่นายแม่นนั่น
ไปสรุปมีบ่นี่
นายผู้ใดนายเจ้านี่แล้ว
เออสิได้เมื่อน้ำหมูบ่นี่
ก็เป็นน้ำสูนั่นละชวนกูไปนั่น
นี่
สงกรานต์แล้วมันสิได้กลับบ้านสงกรารหาเทื่อแล้วมึงบ่ทันได้กลับน้ำมูอยู่เอีย
ไผชวน ไผชวนหัวปอดมึงอยู่นั่น
ทางโทรศัพท์มึงเฮ็ดอ้างกูยังกันน่ะกูก็เห็นดอกกูก็อยากไปเคยไปนะสู
เมื่อนอนเฮา
เฝ้าเมื่ออยู่เป็นโมง
กะสันมึงบ่ต้องเมื่อเฮือนอื่นมึงอยู่นี่ล่ะมึงเฮ็ดงานหาเงินมาใส่หนี้ค่าห้อง
แมน
กูสิกลับบ้าน
เจ้ากูเฝ้าห้องอยู่ผู้เดียวเนี่ย
แมน เออ
อยู่นี่ล่ะ
ให้เป็นกระเทยเท่าเฝ้าห้อง
บ่ต้องเมื่อมื้ออื่น
อยู่นี่ล่ะ
ก็ได้
ไปอีกระเทยเท่าฝ้าห้องไป หาเงินมาใส่หนี้แล้ว
เฮ็ดบาปกูหายแท้น้องนุ่งมูนี่ก็ได้ ย่ำทุกยากก็เบิ่งกูจะคนเดียว ปีใหม่สงกรานต์หมู่เขากลับบ้านขึ้นโลดทืดทืดอีฉันพนังหนาจืดบ่มีความคืดหลายตายซ้ำสา เพิ่นหาวเพิ่นหันคักหลายแท้ตัวย่ามเงินออกมาหมู่เขากลับบ้านเพิ่นจังเมื่อทาสมผืนนางสาได้มาบ่แพง เงินเดือนกะลายเหตุงานสำบายครอบอาศัยสินได้มาแล้วพันเก็บบ่เป็นหามวนหาเล่นหากินหาเมา ได้ที่คักคักเมาจนลืมหักหอดเงินค่าเขากลับไปหอดห้องเด็กหน่อยดาเอาแนวดาบ่เศร้าข่อยกะลึงเป็น สิ้นเดือนเขาเตือนให้ออกเงินนำหมู่ ค่าจินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟไล่กันออกมา ค่าเข่าน้ำนองค่าห้องน้ำมูสู่ออกก่อนสาเดือนหน้าไม่มีปัญหาถึกเลขจากตากูที่ออกคนเดียวโอ้ยเซ็ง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  เป็นอย่างตั้งต้องเป็นแม่ยายหอย เขาคือรถวืนวืนหมูเขามาต้อนรับโทษโทษทั้งบ้านเจ้าของมานั่งเตะเสเฝ้าห้องอยู่ยังสี่บ่ เป็นน้ำเรานี่แหละเป็นน้ำเรานี่แหละถ้าค่อย กินบ่อยากอิ่มจากพ่อยังยังเหมือนเงินจังไม่มีผู้เบิง จักจะได้ยังกินข้าวเที่ยว่าเขาที่มาจากบ้านนอก
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่